สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้า มาแบบเพิ่งตื่นมาก บี จริงๆแล้วตื่นนานแล้วล่ะค่ะ วันนี้วันจันทร์ บีไปเข้างานบ่ายสอง แต่ว่า คือตื่นสาย แต่จริงๆตื่นเร็ว อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ แต่ว่าก็คือแบบนอน อยู่บนที่นอนอยู่ก็ขี้เกียจตื่น เพราะว่าอากาศดีมากตอนนี้ คือแบบฝนตกค่ะ ข้างนอกฝนตก คือไม่มีแดดเลยวันนี้ประมาณ ตอนนี้ประมาณสิบสี่ สิบห้า สิบหก องศาประมาณเนี้ยค่ะ อย่างที่ให้ดูไปมากินข้าวค่ะ อาหารวันนี้น่ากินมาก เพราะว่าอันนี้คือขนมหวานนะคะ ขนมหวาน สาคู ถั่วดำ อะไรสักอย่างนะคะ อาหารทั้งหมดนี้ขอบพระคุณจากวัดนะคะ <laughs> ถ้าใครดูบีอยู่ คือว่าพี่คนไทยอ่ะ เขาไปเอาลูกชายไปบวช ไปบวชเณรนะคะ เมื่อวันอาทิตย์ เอ้ยไม่ใช่ วัน วันเสาร์ที่ผ่านมาเมื่อกี้ ลูกชายเขาไปบวชที่วัดไทยอะค่ะ ในฟินแลนด์อะ เขาก็เลยเอามาฝากบี คือเมื่อวานนะ เขามากินข้าวที่บ้านบี เอ่อ แล้วมันเหลือ เขาก็เลยบอก เออ บี ถ้างั้นนะเก็บ เก็บไว้กิน บีก็เลย แล้วก็ คือเมื่อวานนี้อิ่ม ไปไปจืดว่า เดี๋ยวเก็บไว้ เก็บไว้กินพรุ่งนี้เช้าดีกว่า เผื่อแบบหิวอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้กินจริงๆค่ะตอนเช้าตอนนี้ เพราะว่าขี้เกียจทำกับข้าวมาก <laughs> ก็จะมีไก่ มีปีกไก่ เอ่อ ต้มยำ อ่ะ ต้มจืดปีกไก่นะคะ แล้วก็ฟักทอง ผัดฟักทองอะค่ะ เบียงเสียวเลย ไอ้น้ำจิ้มเบียร์ มันมีกระเทียมอะ เดี๋ยวต้องไปทำงาน แต่ใส่ไปนิดเดียว <laughs> คือมันมี มันไม่มีรสชาติเผ็ดอะไรเลยเนี่ย เห็นอากาศแบบนี้แล้วรู้สึก ไม่อยากไปทำงานเลย อยากจะนอน ปลาหมึกแห้งด้วยนะคะ ปลาหมึกแห้งบีหมดละ หมดไปตั้งนานแล้ว ฝรั่งบ้านบีกินนะคะ พูดถึงอะ ใส่ไมโครเวฟอะค่ะไปสองนาที แล้วมันก็จะกรอบแบบเนี้ย แต่บางที่ไมโครเวฟก็จะประมาณ เอ่อ สามนาที ขออนุญาตใช้มือนะคะ บางที่ก็สามนาทีอะไรเงี้ย แล้วแต่ไฟ แล้วไฟมันจะอ่อนจะแรง สามีออกไปกินข้าวนอกบ้านค่ะ ตอนนี้เที่ยงครึ่ง บีว่าบีจะกินของเก่าให้หมดก่อนเสียดายบีไม่อยากทิ้งอ่ะ อร่อย แต่ว่ามันจืดไปหน่อย มันไม่มีอะไรเผ็ดเลย เมื่อวานเนื้อที่บีไปบ้านพักร้อนนะคะ ไปกะจะไปทำปลาใช่ไหม ก็ให้ทำแหละเมื่อวานเนี้ย ก็ไปแล่ปลาหัวมันใหญ่มากเลยหัวมันประมาณเนี้ย คือเท่ากับกระบอกนมอ่ะ รู้จะใหญ่กว่านี้อีกอ่ะ ก็ประมาณนี้มั้งใหญ่กว่านี้นิดนึง แต่ว่าคือมันแหลมอะค่ะ เหมือนปลาจระเข้เลย ใหญ่มาก บีก็ให้แม่ย่าถ่ายวิดีโอให้ บีก็ไปกดวิดีโอให้แม่ย่าแล้ว ทำสำเร็จนู่นนั่น บีบอกว่าโอเคถ้าเธอปิดวิดีโอได้ เขาบอกว่าบี ฉันปิดแล้วนะ แล้วค่อยมาดูวิดีโอกัน แล้วพอมาดูวิดีโอเสร็จปุ๊บ คือ บี คือตอนที่บีกดวิดีโอ คือมันไม่เดินไง มันไม่เดินไง บีก็โอ้ยเสียดายมากเลย แต่มีที่แบบแล่ไว้ในตู้แล้วอะไรอย่างเงี้ย คือแบบใหญ่มากเลย ก็ให้แม่ย่าไปครึ่งนึง ของบีก็ยังเหลือตัวครึ่งอะค่ะ พวกก้างปลา พวกตรงกระดูกตรงกลางมันอะ แล้วก็หัวบีทิ้งหมดเลยอะ ตอนแรกกะจะเอามาต้มยำก็ คือมันใหญ่เกินไป คือไม่กล้ากิน สรุปก็คือไม่ได้ดูวิดีโอที่บีทำปลานะคะ ที่ปลาตัวใหญ่ <laughs> อากาศที่ฟินแลนด์แปรปรวนมากเลยตอนนี้ แต่ก็ดีอย่างคือฝนตก คือมันไม่ได้ตกแบบเนี้ย แบบ แบบแบบเนี้ยค่ะ หนักนิดนึงอ่ะ คือไม่ได้ตกมานานมาก การที่ฝนตกมันก็จะดี เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะ มันมีเกสรละอองดอกไม้ ละอองดอกไม้อะค่ะ คือมันปลิวไปทั่วฟินแลนด์เลย แล้วคนก็เป็น เอ่อ ภูมิแพ้เป็นอะไรเงี้ย ให้ ให้ ให้ฝนมันตกแล้วก็มันจะได้ชำระล้างอะไรเงี้ยไป ก็ดีค่ะ เป็นปะคะ ถ้าใครมีสามีฝรั่ง ฝรั่งอ่ะเขาจะไม่กินกระดูกอ่อน อะไรที่อ่อนๆเขาไม่กิน เวลาสามีไปกินอ่ะ ก็จะกินแต่เนื้อ แล้วก็เหลืออันเนี้ยไว้ <laughs> นี่ก็ไปหยิบของเขามากิน <laughs> เป็นปะคะ บ้านใครเป็นบ้าง ผมบีมันของฉันนะ อ้าวแต่เธอไม่กินอ่ะ ฉันก็จะกินส่วนส่วนนั้นน่ะ อะไรเงี้ย ตลกดี อืม บีได้อ่านคอมเมนต์ล่าสุดแล้วนะคะ ไอวิดีโอล่าสุดที่บีลงไปอะ ตอนที่บีไปเดินนะคะ เดินไปส่งหมา ก็ลากสามีไปด้วย คือเมื่อวานที่บีถ่ายวิดีโอ คือมันแบบสว่าง สว่างมาก สว่างแบบ สามสี่ทุ่มนี่แบบ คือมองเห็นแบบ แบบตอนเนี้ยค่ะ แบบตอนเนี้ย แดดออกอะไรเงี้ย คือปกติเลย แล้ว แล้วก็ เอิ่ม มีน้องคนนึงถามมาว่า คือมีทั้งน้องทั้งพี่ถามมาว่า คือแต่น้องเขาเพิ่งจะย้ายมาอยู่ใหม่ใช่ป่ะคะ คือตอนแรกอะที่บีย้ายมาอยู่ใหม่อะ เผอิญว่าช่วงนั้นน่ะ เนาะ <laughs> เอากินไปด้วยเล่าไปด้วย คือตอนนั้นที่บีย้ายมาอยู่ใหม่ๆอ่ะ บีมาอยู่ช่วงเดือนมกราคมนะคะ แล้วมันติดลบอ่ะ ติดลบยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบหก อะไรประมาณเนี้ย คือทุกวันเลย แล้ว บีก็เลย เอ่อ แล้วช่วงนั้นหนาวใช่ปะคะ มันหนาวหิมะลง แล้วมันก็มืดอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้เราแบบนอนง่ายมากขึ้นอะไรเงี้ย ช่วงแบบบ่ายสองเงี้ยมันก็มืดแล้วอะค่ะ มันก็ เอ้ย มกรามันก็ อ๋อ มัน มัน มันจะเริ่มแบบสว่างขึ้นนิดนึงแล้ว มกราก็จะประมาณ สี่โมงเย็นอะไรเงี้ยค่ะ มืด สี่โมงเย็น ห้าโมงเย็นก็มืดละ เอ่อ แล้ว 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 มันก็ทำให้นอนง่ายขึ้นนะคะ แต่พอมาเจอแบบหน้าแบบเนี้ย หน้าเกสะ เกสะ ที่ภาษาฟินนะคะ ก็คือหน้าซัมเมอร์เนี่ยแหละ คือมันเป็นอะไรที่แบบ ขนาดพวกบีปิดมูลี่หมดทุกอย่างแล้วอะ คือบีว่าเป็นหมดทุกคนคือจะนอนยาก เพราะว่า คือมันสว่างอะค่ะ มันสว่างเลยอะ คือแบบเดี๋ยว เดี๋ยวอีกหน่อยนึงเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ย จะยิ่งแบบไม่มีตอนกลางคืนเลยนะคะ ที่ภาษาฟินเขาจะเรียกว่าเอื้อตน เอื้อตน เอื้อตนนะคะ เขาจะเรียกว่าอย่างนี้ ก็คือไม่มีตอนกลางคืน เป็นวันที่กลางคืนที่ไม่มีกลางคืนนะคะ นั่นแหละ แต่ว่ามันก็จะประมาณสัก ประมาณสักเดือนได้อยู่อะค่ะ พูดถึงอะ ก็ ก็ประมาณเดือนนึงอยู่ แล้วหลังจากนั้นก็จะแบบค่อยๆมืดลงไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย เหมือนกับช่วงหิมะละลายอย่างเงี้ย มันก็สว่างขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็จะเริ่มมืดลงไปเรื่อยๆ ก็จะวนกันอยู่งั้นอะ อากาศดีมากเลย เย็นสบายมาก ไม่กินไม่หมด <laughs> แต่นี่คืออุ่นทุกอย่างรวมกันหมดเลยนะคะ ฉันรวมเบียร์ ฉันรวม กะจะกินให้หมด แต่คือกระเพาะมันได้แค่นี้ บีเป็นคนกิน กินน้อยนะคะ ครั้งหนึ่งอะกินน้อย แต่ว่ากินบ่อย ทุกสองชั่วโมงอะ แล้วก็ประมาณเท่ากันเนี่ย ทุกสองชั่วโมงคือกินไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมกินเยอะอะไรขนาดนั้น เหมือนกินบ่อยอะ แต่มันก็ดีกว่าที่แบบว่ากิน กิน กิน อ่า ครั้งหนึ่งเยอะๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวกระเพาะมันจะขยายไง มันก็จะทำให้เราหิวแล้วก็กินเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย อย่างนี้จะดีกว่า ถึงว่าหน้าร้อนอ่ะไม่ค่อยมีคนอยากจะไปเที่ยวตอนกลางคืน <laughs> เพราะว่า ถ้าเราเมคอัพไปเนี่ย เดินไปอย่างเงี้ยเขาก็เห็นหมดเลยว่าหน้าตาจริงๆเราเป็นยังไง <laughs> แล้วถ้าเป็นหน้า ที่มันแบบมืดปกติเงี้ย ทุ่มหนึ่งมืดปกติเงี้ย มันก็จะโอเคกว่าอะไรเงี้ย นี่เดินไปก็สว่างเงี้ย ไปเที่ยวผับออกผับก็หน้าอย่างเงี้ย หน้าเดิมแบบเมคอัพเต็มหน้าอะไร <laughs> คือไม่ชอบ หน้าร้อนคนก็จะไปเที่ยวน้อยกว่า อย่างที่พี่บอกว่าคืนนั้นนะบีไม่ได้ไปเที่ยวนะคะ ปวดท้อง ปวดมาก บีเป็นโรคที่แบบว่า นี่บียังกลัวเลย กินข้าวทุกครั้ง บีกลัวทุกครั้งเลย คือระบบย่อยอาหาร เอ่อ เอ่อ มัน มันก็ดีนะคะ บีไปตรวจอะ บี ตอนแรกบีย้ายมาอยู่ฟินแลนด์อะ ทุกอย่างอะโอเคหมดเลย อ่า เริ่มเข้าปีที่สี่ ปีที่ห้า เริ่มแพ้ แพ้นู่น แพ้นี่ เป็นอะไรนะ เป็น อ่า นั่นน่ะ แพ้ฝุ่น แพ้นู่น แพ้นี่ แอปเปิลอะไรที่ดิบอย่างเงี้ย ตอนนี้บีกินไม่ได้นะ แอปเปิลดิบอ่ะ อาจจะแบบว่าอยาก อาจจะแบบชิมสักชิ้นสองชิ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ แต่ให้กินเป็นลูกอะกินไม่ได้แล้วตอนเนี้ย คือแบบท้องบีมันไม่รับอะค่ะ นมบีก็ต้องกินนมแบบนี้ละ คือแบบ <sighs> นมทั่วไปอย่างเงี้ย กิน กินไม่ได้แล้วอะ กินไม่ได้แล้ว คือแบบโอ้ท้องมันอืด แล้วพอคือเราบีกินอาหารไปอย่างเงี้ย บีกลัวทุกครั้งเลย นี่ยาหมดก็ต้องไปซื้อยา ตอนแรกกะจะเดินไปซื้อแต่ฝนตกเลยขี้เกียจไป เอ่อ ยาโมวิคอร์อะค่ะ มันเป็น มันเป็น เขาเรียกว่ายาหรือเปล่าไม่รู้ แต่มันทำให้แบบว่าคือเราต้องกินก่อนอาหารนะคะ มันจะชงกับน้ำกินแล้วก็ อ่า เพื่อทำให้ระบบ ระบบภายในลำไส้เราเงี้ย มัน มัน อ่า ทำงานได้ปกติอะค่ะ นั่นแหละ บีกินอย่างงี้ บีกินอะไรก็แล้วแต่ คือกลัวทุกครั้งเลยตอนเย็นอย่างเงี้ย ก็จะแบบ เฮ้ย กินดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย กลายเป็นกลัวการกินอาหารไปเลย คือกลัวตัวเองปวดท้อง คือระบบย่อยอาหารนะมันดีค่ะ แต่พอมันจะออกเลยคะ มันไม่ออก เอาจริงๆนะ บีคือแบบไม่ ไม่ได้พูดเล่น คือมันไม่ออก ทั้งลมก็ไม่ออก ทั้งของเสียก็ไม่ออกที่จะขับออกเนี่ย คือไม่ออกค่ะ คือแบบ โอ้ย บีปวดท้อง มันจะเริ่มปวดตอนประมาณทุ่มสองทุ่ม หลังจากที่บีกินข้าวเสร็จเงี้ย มันจะเริ่มปวดละ เอาเริ่มมาเรื่อยๆ ฝั่งซ้ายนะคะ ฝั่งซ้ายข้างล่าง ไม่ ไม่ได้เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นนิ่ว เป็นอะไรนะ เป็นในถุงน้ำดี เอ้ย ไม่ใช่ เป็นอะไรนะ อุ้มมิตุส เดี๋ยวนะ โอ้ย เขาเรียกว่าเป็นอะไร เดี๋ยวบีนึกออกเดี๋ยวบีบอก นะคะ คือไปตรวจทุกอย่างแล้ว คือไม่เป็นไร ส่องกล้องส่องอะไรแล้ว ไม่เป็นไร แต่ก็คือเนี่ยค่ะ บีต้อง เขาห้ามบีกิน พริกหยวก พริกหยวก นม ขนมปัง ขนมปัง ขนมปังดำอะค่ะ ของที่ฟินแลนด์น่ะ พูดถึงอะ ไอ้ที่มันเป็น อ่า รุยส์เลปะนะนะ บีกินไม่ได้ แล้วก็ เอ่อ พวก herne พวกเอ่อถั่วลันเตาอะไรอย่างงี้กินไม่ได้แล้วนะคะ วันนั้นอะที่บีกินไปที่บีแกะแล้วก็แช่น้ำใช่ปะคะตอนคืนมาโอ้โหบีนอนไม่ได้เลยรู้สึกว่าคือสามีบอกว่าบีไปหาหมอเปล่า แล้วหมอที่นี่ก็แบบ คือมันไม่เหมือนว่าเราอะ ไปปุ๊บได้รักษาเลยอย่างเงี้ยไม่ค่ะ ไปรอสามสี่ชั่วโมงบีก็นอนปวดแบบโอ๊ยจะตายคือจะตายคือแบบบอกเธอฉันไม่ไหวแล้วฉันจะตายจริงๆคือปวดท้องทุกครั้งจะตายทุกครั้งเลยคือแบบ บีหายใจไม่ออกหน้าซีดแบบโอ้ยทุกอย่างมันแบบ ไม่ไม่นี่เลยอะมันคือไม่โออะ เพราะว่า หมอที่นี่มันไม่พอไงคะแล้วเขาแบบต้องทำงานตามแบบว่าคือ ระบบอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันไม่เหมือนบ้านเราไปถึงปุ๊บก็จะได้เข้าเลยนี่ต้องไปนั่งรอประมาณ สามสี่ ชั่วโมงบางทีห้าชั่วโมงบีไปนั่งรอคือบีปวดท้องจะตายแล้ว แล้วคราวนี้มีครั้งหนึ่ง คือในระยะเวลาสี่ปีเนี่ยประมาณในในปีหนึ่งเงี้ยบีไปหาหมอประมาณสามครั้งนะสามถึงสี่ครั้งประมาณเที่ยงคืนนะคะเที่ยงคืนคิดดูอ่ะบีบียังบีปวดท้องทุ่มหนึ่งเงี้ยบีก็จะรอก่อนเผื่อมันจะดีขึ้นบีก็กินยาบูรณะบูรณาไป ที่สี่ร้อยมิลลิกรัมอะนะคะเอ่อกินไปสองเม็ดมันก็จะแปดร้อยใช่ไหมมิลลิกรัมแล้วคราวนี้บีก็เอาถุงน้ำร้อนนะคะถุงน้ำร้อนมาประคบที่ท้องพอประคบที่ท้องเสร็จปุ๊บคือมันก็ไม่หายคือมันมันเหมือนมีคนเอามาเอากำปั้นมาต่อยที่ท้องเราอะแล้วมันก็จะจุกแบบเพราะว่าคือมันไม่ออกไงคะคือลมมันไม่ออกแล้วก็ของเสียมันไม่ออกเงี้ย แล้ว <coughs> บีไปหาหมอ หมอเขาก็บอกว่า เนี่ย ปวดท้องแค่นี้ไม่ต้องมาหาหรอกนะอะไรเงี้ยแล้วสามีก็บอกว่า นี่ถ้าปวดท้องเบาๆอ่ะพวกฉันจะไม่มาหรอกนะเพราะว่ารู้ว่าอ่าเพราะเพราะว่ารู้ว่ามันต้องรอนานขนาดไหนคือแบบจะเสียเวลาไปทำไมถ้าปวดท้องเบาบีนอนพังงาแบบอ๋อไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย สามีก็ใส่เลยคือแบบถ้าเขาแบบไม่เกือบจะตายเธอดูสีหน้าเธอดูตัวเขาสิตอนนี้คือแบบซีดอ่ะคือบีไม่ไหวคือปวดปวดจริงๆปวดแบบอธิบายไม่ได้คือมันจะตายอ่ะ แล้ว เขาว่าถ้าสมมติว่าไม่ปวดขนาดนั้นไม่มากนะเขาบอกว่าไม่ไม่ต้องมาหรอกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามาเขาก็แค่ฉีดยาปกติเราจะกินยาใช่ปะคะแต่นี่เขาแบบพอไปถึงโรงพยาบาลเสร็จปุ๊บมาถ้าเราปวดมากเงี้ย เอาหนึ่งละหมอเขาจะรีบตรวจก่อนว่ามีอะไรผิดปกติภายในหรือเปล่าอะไรเงี้ย ตรวจเลือดตรวจอะไรเงี้ย วัดความดันคือทุกอย่าง อืม แล้วพอเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าทุกอย่างโอเค แล้วเขาก็ฉีดบีก็ขอยาเขาอะฉีดเข้าไปใน แขนเนี่ยค่ะคือเพราะว่ายาถ้าถ้าเป็นแบบฉีดมันจะออกฤทธิ์เร็วกว่าแบบกินใช่ป่ะคะคือคือมันจะช่วยบีได้เยอะมากเลยพอบีปวดอย่างเงี้ยบีไปปวดไปถึงหลังเนี่ยคือลมมันมันตีอ่ะมันไปถึงหลังอย่างเงี้ยคือแบบโอ้บีทรมานบีจะตายคือเป็นตลอดเนี่ยเมื่อวันก่อนก็เป็นนะคือเป็นเกือบทุกคืนเลยถ้าบีกินอะไรเงี้ยบีจะดูแบบช่วงเย็น คือเป็นไม่ เป็นไปได้ก็ไม่อยากจะกิน แต่มันก็หิวอะ แต่พอมันหิวปุ๊บ พอจะกินมันก็แบบกลัว กลัวในการกินอะ เอ้ย จะกินอะไรเข้าไปอะไรเงี้ย แต่ละทีแบบ กลัวมากเลย บีเป็นคนชอบ เอิ่ม ถั่วลันเตามากเลยอะ คือแบบกินได้อย่างที่บีบอกเป็นสาม สามถึงห้ากิโล คือนั่งกินไปเรื่อยๆมันหยุดไม่ได้ แล้วพอกินไปเนี่ยค่ะ มันก็มีผลแบบ อืม คือเขาห้ามเยอะมากเลย ห้ามกินลูกเกดอย่างงี้ก็ห้ามกิน หน่อไม้ฝรั่ง นี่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  หน่อไม้ฝรั่งเมื่อกี้นี่กินไปละ หน่อไม้ฝรั่ง ห้ามกิน ม่านแปะกินอ่ะก็ห้ามกิน พวกแปะกินอ่ะทั้งหลายแหละ พวกถั่วลันเตา พวกถั่วอะไรถั่วทั้งหลายแหละ คือกินไม่ได้เลย แล้วก็ อะไรอ่ะ มีอะไรอีกหลายอย่างมาก เขาเป็นแบบกระดาษ เอ สี่ มาให้บีเลยอะ คือ คือให้ลดลงอะค่ะ คือให้ลดถ้าเป็นไปได้ก็อย่ากินอะไรเงี้ย เขาบอกมา บีว่าอุ้ยตายแล้ว คือกินอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย ขนาดกิน เอ่อ อีตุ อีตุ ถั่ว ถั่วงอกอะค่ะ อันนั้นอะ บีก็กินไม่ค่อยได้ คือมันจะขับลมค่ะ อะไรที่มันเป็นพวกถั่วเงี้ย มันจะทำให้ ทำให้เราแบบ เอ่อ ผายลมออกใช่ปะคะ คือพูดง่ายคือตดนั่นเอง <laughs> นั่นแหละ คือปกติคนเรามันจะออก แต่ของบีมันไม่ออก คือแบบมันเข้าใจปะ คือเหมือนเด็กอะ เหมือนเด็กเขาปวดท้องแล้วแบบ คือเขาร้องเงี้ย คือแบบท้องมันจะพองขึ้นมาแบบ โอ๊ยไม่ไหวแล้ว คือแบบมันไม่ออกอะ ไม่รู้จะทำไง ก็เลย ก็คือต้องกินยาแล้วก็ประคบน้ำร้อน ก็คือปวดทรมาน ก็คือหลับไปเลยอะ คือหลับไปเลย เมื่อวันก่อนก็เหมือนกันทรมานแบบ เนี่ยอุ้มท้องตัวเองอยู่เงี้ย คือแบบ แล้วก็หลับไปเลย แบบโอ๊ยพูดแล้วก็ทรมาน พูดแล้วก็อิ่มแล้วค่ะ คำสุดท้ายคงไม่ไหวอิ่มมากจริง เพราะว่าเดี๋ยวจะกินในนี่ไม่ได้ <coughs> อ้าว ยี่สิบนาทีแล้ว โอ้โห เมาอะไรเนี่ย อืม อันนี้ก็ถั่ว แน่นอน เมื่อวานตอนเพื่อนมากินข้าวที่บ้าน ตอนเย็นนะคะ บีกินไปยังไม่หมดจานเลย เริ่มนะ เริ่มปวด โอ้ย ทำไมมันแบบ มันเหมือนดีดนิ้วอะ คือแบบ โอ้ย จะปวดแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย อืม โอเค บีไปแล้วนะคะ ถ้างั้นอ่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ติดตาม ถ้าบียังไม่ได้ตอบคอมเมนต์ อย่าเพิ่งงั้นนี่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวบีจะไปทำงานละ ตอนนี้ก็บ่ายโมง เดี๋ยวเตรียมตัวไปทำงานแล้ว บีทำงานบ่ายสอง วันนี้ก็จะเลิกประมาณสามทุ่ม เคสสุดท้ายวันนี้เป็นฝังรากเทียมนะคะ ของพวกบี ตอนทุ่มหนึ่งถึงสองทุ่ม แล้วเดี๋ยวพอสองทุ่มเสร็จปุ๊บก็แม่ย่าก็คงจะไปทำฟันที่บอกว่าฟันบวมอะค่ะ บีก็เลยบอกหมอว่าเธอรับคนไข้เพิ่มหน่อยอีกหนึ่งคน คือแม่ย่านั่นเอง เดี๋ยวไปดูซิว่าฟันแกเป็นอะไร โอเค ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ